คลิปนี้รี่บอกก่อนเลยว่าอาจจะทำให้ฝันของใครหลายๆคนสลายและดู real มากๆ แต่มันคือเรื่องจริงที่หลายๆคนเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้น ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะ ว่าตัวเองคิดยังไงกับมุมมองเหล่านี้เนาะ Hi guys, welcome back to with wini today. วันนี้เรา มันเป็นเรื่องราวที่หลายคนที่อยากสมัครแอร์ควรจะรู้เนาะแม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่ในช่วงโควิดนะคะ แต่ว่าการเป็นแอร์ก็ยังเป็นความฝันของใครหลายๆคนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ลี่เลยอยากจะมาแชร์สิ่งที่ควรที่จะรู้ก่อนไปเป็นแอร์เพราะอะไรเราควรจะรู้ก่อนว่าเนื้องานเนี้ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่า มันเหมาะไหมถ้าเราจะต้องทำในระยะยาว ถ้าเรามี life goal เนาะเป้าหมายชีวิตระยะยาว 5 ปี 10 ปี หรือครึ่งค่อนชีวิตของเราที่เราทำงานเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราได้งานแอร์แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายการบินไหนๆก็ตามเนี่ยเราอาจจะต้อง commit ก็คือเราจะต้องผูกมัดกับสิ่งสิ่งนั้นไปในระยะเวลาหนึ่ง และถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบอาชีพแอร์หรืออาชีพแอร์มันดันมีปัญหาเหมือนตอนโควิดในช่วงนี้ เราจะทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นลี่เลยอยากจะมาพูดถึงว่าสิ่งที่ควรจะรู้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะคะ มาค่ะอย่างแรกเลย ที่เรา น่าจะรู้กันอยู่แล้ว และเป็น common thing ที่คนเป็นแอร์มักจะพูดให้เราฟังก็คือนอนไม่เป็นเวลานั่นเองนะคะ พูดก่อนเลยว่างานแอร์ไม่ใช่ office hour เนาะ office hour คือทำงาน 8 โมงถึง 5 โมง 9 โมงถึง 6 โมง แล้วก็เลิกงานกลับบ้านนะคะ งานแอร์เนี่ยพูดง่ายๆแบบ ขำๆเลยนะ เหมือนงานรปภนะคะ เป็นยามเฝ้าทั้งคืน เพราะว่าบางคืนเราอาจจะต้องทำ red eye flight นั่นเองก็คือ flight ที่จะต้องบินข้ามคืนนั่นเอง อาจจะต้องออกไปทำงานตอนเที่ยงคืน กลับมาตี 3ตี 4อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำใจให้ได้เลยว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนแบบเฮ้ยเราขาดนอนไม่ได้ เรานอนที่อื่นไม่ได้ เราเปลี่ยน time zone ไม่ได้ เราจะต้อง consider point นี้ก่อนเลย ก็คือนอนน้อยนะคะ และก็นอนไม่เป็นเวลานั่นเองนะคะ นี่คืออย่างแรกที่จะแนะนำเลยนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องเวลาอยู่เนาะ ถ้าใครเป็นคนที่จะต้องใช้เวลากับครอบครัวในวันเทศกาลต่างๆ วันหยุดต่างๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนในครอบครัวเราก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกเนาะที่จะมานั่งเป็นแอร์เหมือนเรานะ หรือว่ามีเวลาที่ค่อนข้าง flexible เพราะฉะนั้นเราจะต้อง consider point นี้ด้วย เพราะว่าพ่อแม่บางคนเนี่ยเขา expect หรือเขาคาดหวังเราเนี่ย ที่จะอยู่ในวันเทศกาลเนาะ อย่างเช่นวันคริสต์มาส วันปีใหม่ วันสงกรานต์ คิดไปเลยว่า 3 เทศกาลหลักๆนี้เนี่ยนะ ไม่ได้อยู่บ้านแน่นอนค่ะ เพราะว่าถ้าในสถานการณ์ปกติเนี่ยนะ 3 เทศกาลเนี้ยคือเทศกาลหาเงินของคนทำการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นคนท่องเที่ยวคือใครบ้าง คนที่ทำแอร์ ทำทัวร์ ทำ hotel accommodation ต่างๆ ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราจะรู้อยู่แล้วว่าวันหยุดของคนอื่นคือวันหาเงินของเรา เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเราจะต้องไปบินในวันพวกนี้เพราะว่า flight จะเยอะมากๆนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าไปทำงานแล้วไม่ได้อะไรเนาะ บางทีบางบริษัทก็จะมีเหมือนเป็น OT หรือว่า overtime ให้กับเรานั่นเอง ในวันที่เราจะต้องไปทำในวันหยุดนักขัตฤกษ์หรืออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นคนซีเรียสเรื่องวันหยุด เราก็ต้องคิดถึงจุดนี้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกทีนึงลี่ก็จะบอกว่ามันก็แลกวันหยุดได้เนาะ มันอย่างที่ลี่เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าการเป็นแอร์เนี่ย time flexibility เรามีไง คือความยืดหยุ่นของเวลา อ่ะ วันที่คนอื่นเขาหยุดเราไม่หยุด วันที่คนอื่นเขาหยุดเราอยากจะหยุดเราก็ทำได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไปแลก flight มาเนาะ อันเนี้ยก็จะต้องเป็นความสามารถของแต่ละบุคคลในการที่จะสามารถแลก flight ละนะคะ ต่อไปหลายคนเนี่ยบอกลี่ว่า เฮ้ย ต้องสอบ TOEIC แต่ลี่ก็กำลังจะบอกว่า TOEIC is not everything หลายคนเนี่ยมาเรียน TOEIC กับลี่เนาะ แล้วก็คิดว่าต้องได้คะแนน TOEIC สูงๆ คือจริงๆแล้วอะคะแนน TOEIC มันเป็นแค่ qualification ที่เขาเอาไว้ดูเฉยๆว่าโอเค คุณมีพื้นฐาน grammar ในระดับหนึ่ง แต่จริงๆแล้ว TOEIC ไม่ได้วัดความรู้หรือ knowledge ด้านภาษาอังกฤษของเราทุกด้านเนาะ เพราะว่า TOEIC เนี่ยมันวัดแค่ listening กับ reading เอง แต่ว่าการเรียนภาษาอังกฤษมันมีถึง 4 skills ก็คือ reading listening speaking แล้วก็ writing ซึ่งเวลาที่เราไปเป็นแอร์หรือเราทำงาน field ที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเป็นออฟฟิศเราก็จะใช้ writing เป็นหลักถูกไหมคะ เช่นเขียนอีเมล blah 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 เนาะ แต่ถ้าเราเป็นแอร์อีเมลก็ต้องใช้ reading ก็ต้องอ่าน แถมยังต้อง speaking และ listening ได้อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยลี่ก็เลยจะบอกว่า TOEIC is not everything นะคะ คะแนน TOEIC เป็นแค่ส่วนหนึ่งเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมการเป็นแอร์เราถึงจะต้องเก่งภาษาอังกฤษ มันไม่ใช่แค่เราจะไปเสิร์ฟว่า what would you like to have coffee หรือ tea แค่นี้มันไม่ใช่นะ แต่เราจะต้องสามารถ communicate ได้ในระดับที่สามารถช่วยเหลือหรือสื่อสารในระดับ intermediate ก็คือปานกลางเหมือนที่เราพูดภาษาไทยในชีวิตประจำวันของเราได้ เพราะว่าหน้าที่ของเราในการไปเป็นแอร์คือการไปช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร อำนวยความสะดวกก็คือฝั่ง service นั่นเองคือการให้บริการ เช่น การเสิร์ฟอาหาร การเสิร์ฟน้ำ การบอกทางหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคำว่าช่วยเหลือของลี่เนี่ยก็คือในเชิงของ emergency นั่นเองนะคะ เวลาที่มันเกิด emergency We need to be able to communicate the right information ถูกไหม เพราะว่าเราจะต้องสื่อสารจากจุด A ไปจุด B เช่นผู้โดยสารเราจะต้องถามเขาแล้วว่า เฮ้ย why are you sick ทำไมคุณถึงป่วย เราถามแบบ why are you sick ไม่ได้นะ อันนี้คือรี่แค่พูดให้ฟังเฉยๆถามเราต้องถามเขาว่าทำไมคุณถึงมีอาการนี้ ไม่ใช่แค่ว่าเขาตอบมาแบบ อ๋อ ฉันเจ็บคอ ไม่ เขาจะเริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆ ว่าที่มาที่ไปของอาการหรือ symptoms ของเขาเนี่ย มันมาจากตรงไหน และเราเองเนี่ยจะต้องนำสารเนี่ยก็คือ information พวกเนี้ยไปบอกหัวหน้าเรา หรือเราจะต้องติดต่อกับ Medlink ก็คือมันจะเป็นสายที่ ติดต่อกับด็อกเตอร์ที่อยู่บน ground ก็คือติดต่อหมอที่อยู่ด้านล่างพื้นดิน ภาคพื้นดินเขาจะสามารถช่วยเราในการทำ first aid หรือว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นกับอาการเนี้ยก่อนได้ เช่น สามารถให้ยาพาราไปก่อนได้นะ ก่อนที่กัปตันเขาจะเปลี่ยนเส้นทางการเดินทาง หรือว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะ โอเค คุณให้ยาแก้ปวดเขาแล้วจบอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลี่ถึงบอกว่าภาษาอังกฤษในการเป็นแอร์เนี่ยค่อนข้างสำคัญในเชิงนี้เลย เพราะว่ามันเกี่ยวกับ life and death ของคนเลยถูกไหม ถ้าเราพูดผิดหรือเราสื่อสารผิด มันถึงแก่ชีวิตของเขาได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้อง beware ตรงจุดๆนี้เราต้องระวังนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลี่ก็ไม่ได้อยากให้เครียดว่าแบบโหหนูยังคะแนนโทอิค400 อยู่เลย หนูจะเป็นแอร์ได้ไหมทุกอย่างต้องหมั่นฝึกฝนนะคะ แล้วก็หมั่นอ่านหมั่นพูดหมั่นเขียนหมั่นฟังเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปถึงจุดนี้ได้นะคะ ก่อนที่เราจะไป communicate กับผู้โดยสาร สิ่งที่นอกเหนือจากการ interview แล้วเนี่ย เราจะต้อง study เกี่ยวกับ aircraft กับ service ซึ่งลี่เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วเนาะ ของแต่ละบริษัทและของแต่ละเครื่องบินถูกไหม เพราะว่าถ้าเราไม่ qualify เราไม่ผ่าน ข้อสอบนี้เราจะไม่สามารถบินได้ เพราะเราจะต้องมีใบอนุญาตในการบินหรือว่า flying license นะคะ license เนี้ยก็คือเหมือน driving license นะเหมือนเราไปสอบใบขับขี่ มันไม่ใช่ว่า เฮ้ย เราทำงานอาชีพนี้แล้วเราแบบสอบครั้งเดียวแล้วได้ flying license อันเนี้ยค่ะ มันจะต้อง renew ทุกปี อันเนี้ยถ้าใครเป็นคนเกลียดการเรียนการอ่านหนังสือเนี่ยนะรีบอกเลยว่า consider พิจารณา point นี้ให้ดีเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าปีที่ 2 เรางอแง เราสอบไม่ผ่าน bye bye see you again next career ก็คือเราเปลี่ยนอาชีพได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องสอบให้ผ่าน ถ้าสอบไม่ผ่านเขาอาจจะพักงานเรา เท่ากับพักงานเท่ากับไม่มีเงินถูกไหม เออ มันก็จะมี consequence หรือผลที่ตามมาจากการกระทำของเรา ถ้าสมมุติเราเป็นคนที่แบบอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่อง เพราะมันมีคำศัพท์ medical คำศัพท์เฉพาะทางของการบินอะไรแบบนี้เนาะ เราก็จะต้องไปฝึกฝนตรงนี้มาก่อนนะคะสำหรับใครที่ฝึกฝนระหว่างที่กำลังรอ interview สมัครแอร์หรือรอแอร์เปิดอะไรประมาณเนี้ยรอสายมา recruit อะเนาะ รี่แนะนำให้อ่านพวก article พวกที่เป็นข่าว BBC News หรืออะไรแบบนี้ต่างๆ มันช่วยให้เรา increase vocabulary ของเราได้พอสมควร และถ้าเราอยากได้เซตที่มันเป็น category หรือว่าประเภทของการบิน เราก็ไปอ่านเรื่องของ aviation ได้เลยนะ หรือว่าเป็น tourist เพราะว่ามันจะมีคำศัพท์ของพวกนี้อยู่นะคะ และ last but not least อันนี้ส่วนตัวนะ แต่ลี่ก็คิดว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกของการเป็นแอร์นะคะ หรือคนที่ทำงานไม่เป็นเวลาเหมือนพวกเรานั่นเองก็คือ health problem is real ปัญหาสุขภาพร่างกายของเรานั้นมีอยู่จริงนะ ไม่ใช่ว่า โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าแอร์เนี่ย ตอนนี้ก็เพิ่งอายุแบบ 25-26 เองไม่เป็นไร จะบอกว่าอย่าประมาทโดยเด็ดขาด มันเกิดขึ้นได้ทุกอย่าง มันไม่คำว่า health problem ในที่นี้ ไม่ได้แปลว่าแบบ <laughs> ไอเป็น flu อย่างเดียว แต่หมายถึงโรคกระดูกหมอนรองกระดูกอักเสบ โรคฮิตของการเป็นแอร์เลยนะคะ เราเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นแอร์เนี่ยมักจะเป็น depression depression ก็คือซึมเศร้า เราอย่าไปพูดกับใครนะว่าแบบโหยชีวิตดีจะตาย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพูดกลับมาว่า เธอไม่รู้หรอก เธอไม่รู้จริงๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นเองไม่รู้หรอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย depression มีอยู่จริงนะคะสำหรับคนเป็นแอร์ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่ร่างกายเราเหนื่อยมากๆเนี่ย แล้วเราอยู่คนเดียว แล้วเราเหนื่อยแล้วไม่มีใครมา take care เราเวลาที่เราอยู่ที่ outport เราไปนอนที่ port อื่นๆ ที่ไม่ใช่ port บ้านเราไม่ใช่เตียงที่หอหรืออะไรแบบเนี้ยนะ ลี่อยากให้ consider ก่อนว่าถ้าเราเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive เรื่องต่างๆ อย่างเช่น อุ้ยพ่อแม่ป่วยแล้วแบบว่าไปดูแลท่านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เอ้ย เห็นเพื่อนอัพรูปลง Facebook เขาไปเที่ยวกันอะเราก็ไปเที่ยวค่ะ แต่เราอะ work ไปด้วย แล้วเราก็ไปเที่ยวไปด้วย บางครั้งมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าฉันมาทำงาน ฉันไม่ได้ไปเที่ยว เพราะฉะนั้นอะเราจะต้อง keep in mind ก่อนว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไร What is your objective of being a cabin crew เนาะ objective ไม่ใช่เวลาที่เราไปสัมภาษณ์นะ แต่ objective ที่เราบอกตัวเองว่า what do you want in life คุณต้องการอะไรกับชีวิตตัวเอง เช่น โอเค มาทำแอร์เพื่อเก็บเงิน เอาเงินนี้ไปเลี้ยงดูครอบครัว โอเค ฉันมาทำแอร์เพราะฉันอยากมาสานฝัน เพราะว่าพอเวลามันอยู่หน้างานจริง เวลาเราได้ทำงานจริง ๆ มันก็คือเหมือน any other work ก็คือเหมือนงานอื่นๆ นั่นแหละ มันมีความเครียด มันมี stress มันมี depression มันมีวันที่ขึ้น มันมีวันที่ลง มันมีวันที่ happy เพราะฉะนั้น this is real นะ มันไม่ใช่อาชีพที่แบบ อุ๊ย เหมือนไป holiday ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราจะต้อง beware แล้วก็ระวังดูแลตัวเองในจุดๆนี้นะคะ นอกเหนือจากนี้โรคกระเพาะหรือโรคภูมิแพ้นะ allergies ก็เกิดขึ้นกับอาชีพนี้ได้เหมือนกัน โรคกระเพาะก็อย่างที่รีบพูดไปตั้งแต่ point หนึ่งก็คืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างของเรามันไม่เป็นเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอเนาะ แล้วก็กินอย่างเป็นเวลาเท่า ที่เราจะทำได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายที่รี่คิดว่ามันอาจจะเป็นในยุคสมัยใหม่นะ ก็คือทุกอาชีพตอนนี้คือความแน่นอนคือความไม่แน่นอนแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะการเป็นแอร์ถ้าเกิดว่าเราสามารถตั้งตัว เราสามารถเก็บเงิน เราสามารถที่จะไปต่อได้หรือว่าทำ side job side hustle อย่างเงี้ยนะคะ ไปด้วยระหว่างที่เป็นแอร์เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้ถ้า episode ต่อไปที่ลี่จะทำเกี่ยวกับแอร์ลี่น่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ training ว่าตอน training จะเจออะไรบ้างนะคะ ยังไงฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย